กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ
Hantam mereka.
กดผิด โทษที เราไปเล่นโหมดไลโจ้กันนะครับ <laughs> โหมดอะไรดีโหมดอะไรดี
หมดไอ้นี่
ไม่เอา
หนอกปะ
เราไปเล่นสี่วีสี่กันดีกว่าครับน้อง เราจะชวนพลเสบียงไปด้วย พลเสบียงอยู่ในกลุ่มออกมาเดี๋ยวนี้ถ้าเจ้าไม่อยากตาย
พี่น้อยชวนมา
พลเสบียงออกจากกลุ่มก่อน ออกจากกลุ่ม ไอ้บ้า ออกจากกลุ่มเออดีมาก
นั่นอะไร
เดี๋ยวสี่วิเศษจัดอันดับกันนะครับน้องๆ
อ๋ออ๋อ ก็มา
เริ่มเลยไม่มัวไม่พูดมากทำเพลง เพราะขี้ค้านทำเพราะทำไม่เป็น <laughs>
เดี๋ยวสักเดียวถ่ายแล้วไม่เสีย
อืมไม่รู้
อยากจะใส่หมดอะไรมั่งธรรมดา
โซน
ใส่หมดศูนย์แล้วก็
แล้วก็ไอ้หมดนี่แหละ
ฮะ
แล้วก็สี่วิสี่
ชีวิตสี่ตัวไป อ่ะ แค่นี้ใช่ไหม
อ้าวเปิดมาก็ดีเลยครับน้อง ด่านนี้พี่ไม่ถนัดครับ
ไม่ถนัดกัน โอ้ยหนูวิ่งข้ามหมดเลย มีแค่นั้น
แล้วคนไม่ครบครับเราก็จะเด้งออก
แค่นี้
ป้ามเด้ง
หมดแล้ว
ไม่รู้ จี เอ็ม จะแก้วันไหนคนไม่ครบแล้วมันเด้งออกเนี่ย จี เอ็ม จี เอ็ม
นี่นี่
เดี๋ยวจะโทรไปตบหัว จี เอ็ม ให้ดู ใครอยากให้โทรไปตบหัว จี เอ็ม กดไลค์คนละ หนึ่ง กดไลค์ให้ถึงสามหมื่นไลค์ แต่ผมจะไปกดเดี๋ยวผมจะไปโทรแล้วตบหัว จี เอ็ม ให้ดูข้อหาไม่เอาออก เราเล่นตาที่สองกันเลยรอบที่สอง
เอาที่ต้องไม่มีใคร ไม่มีใครเด้งออก ใช่ไหม
ไม่รู้ แล้วใครอยากให้ผมเปิดหน้า แบบถ่ายคลิปเปิดหน้าอยากใครอยากมั้ง อะไรวะ คุยกันอะไรวะ ไม่ปิดลำโพงไปก่อน เปิดเพลงลิขสิทธิ์แล้ว
นี่
ด้านหน้าครับด้านหน้า
เออ ตรงนู้น เพื่อนเพื่อนเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อน ด้านหลัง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 
ผมก็จะอัดตัวหน่อย
โหดนะมึง
ดึงเพื่อนกด
มันลงข้างบน
โอ้ข้างบนนี่ผมกระโดดขึ้นมาพอดีเลย ฮ่ามีคนโม้ว่าทีมมันโหด
โม่มึงโม่เลยผมจะชกกับพี่กล้า
อย่าพูดคำหยาบในคลิปดีกว่า
ชกกับพี่กล้าเลยนะ
เอ้ยมาดิพี่ก้ามาดิมาดิมาดิเออมาดิมาดิห้าว
พี่กล้าวิ่งวิ่งพี่กล้าบอกว่า ไม่ไหวแล้วกูกูวิ่งก่อนเด้อ ใช่ไหมพี่
มึงกากวะ
เอ้า เอ้า ไม่
มันเจาะไอ้บอลทุกคนโอ้คนไป คนมันเจาะไอ้บอล โอ้ทุกคนอันนี้ผมไม่ผิดนะมันเจาะไอ้บอลนะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งนะ
เอ้ยภาษาจีนมันมีพัฒนา เพื่อนเลยเพื่อน ห้าวมา
เชี่ย หาเรื่องกันไปทั่วมึง
เห็นเนี่ยผมสูง ก็ตบแล้วคว่ำเลยเอา บุก
เออ
อุ้ยมันยิงดังนั่นนะนั่นจะยิง ถ้าเราไม่สูบปีหนูก่อนได้ไหม ถ้าเดียว ไปพี่นิว
เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน
เพื่อน เออ
ชนะอยู่
ดีนะทำให้เสีย
โอ้ทีมผมมันเทพ ผมไม่ได้ฆ่าสักตัว
มันฆ่าได้หนึ่ง มันใช้เอเคม
รอไปก่อน
เจอไอแวนไปก่อน ตอนนั้นเธอยัง
หมอกแป๊บ มันไปไหนกันหมด
โอ้ยเน็ตไม่ดีเลย
มันอยู่ไหนกันหมดวะ เจ็บ
โอ้ย
โอ้ยิงเข้าหัวไปเร็ว
นี่มันอยู่นี่
ปั้นมา
ใครอะ
ยัง
ไม่ทันว่ะ
ช้าปั้นช้า
โอ้
บอลลูน เขามาบอลลูน
คุณขวง คุณขวงมา บอดคุณขวงขวง
เดี๋ยวเราบุกบุกเลยบุกเลย
ไหนอะ อย่าง
ได้เราเก่งแล้ว เงียบนานหน่อย อุ้ยอุ้ย
วินมันจะขึ้นข้างข้างข้าง อยู่ข้างล่าง
ไม่วะ
อะไรวะไม่ยิง
โอ้มีคนใช้เเคมังกรด้วย อีเคมังกรสั้น ด้านบนด้านบนด้านบน เอาตกเฉย
ยิงแล้วนะ ยิงไม่ได้ ให้หนูข้างล่างนี่
ส้มส้มส้ม ส้ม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  ส้ม เออ
หนูไปแบนดีกว่าไหมนั้น นะ
เฮ้ยอย่าอย่าแบนเดี๋ยวแบนคนอื่น
โอ๊ย
แบนคนอื่นมันไม่ดี
ดี
นี่เชื่อพี่
ดีตรงที่มันไม่ได้เล่นไป แต่แต่แต่
อืม ไม่เห็นไหมครับผมกำลังทำอะไรอยู่ครับผมกำลังแคสเกมอยู่
นิว
อะไร
เล่นมันเมื่อเดียวไอ้น้องเล่นพี่นิว พี่นิว ดูแบบนี้เกมมันจะเป็นไง
อืม
เล่นไปไหนเนาะ ไม่ได้
น่าจะไปนะครับ เออก็ผมมันเทพมันนะเออ เดส ตายหนึ่งดาว อย่าว่าผมนะผมอยู่โกยวีผม ว่าเป็น ในวัน ดูตายิ้มจูอย่าเสียงดัง
พี่หนูนั่นกูนั่น เห็นไหม
เจอ
ฮะ
ก็หนึ่งกำลังจะไปสองละ
เอาแล้วนะไปกล อ้าวแล้วนั่นไปโกรธซ้ำแล้วไม่อะไปนิว
ไม่ปั้นยังโกหนึ่งอยู่โกหนึ่งก็ไปโกสอง
เอาแล้วแต่ตัวแล้วตอนนั้นนั่นไปโกรธซ่อง
ปั้นตกไง
นั่งตก
เออ
ดอก ไปบ้าน
ทำไม
เปิดใหม่คุยกัน
ไม่เอาแม่พี่ก็จะทำคลิปต่อ
ฮะ
พี่ก็จะทำคลิปยาวหน่อย
พี่นิว เปิดได้ไหม เปิดใหม่เล่นกันนะ
เล่นโซนเนอะ
เออ
ปั้นปั้น
นี่เป็นน้อง
กดกดเออเดี๋ยวไปเล่นโซน
โดนเข้ามาเลยนะ
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปลงยูทูบ พอมีช่องเป็นของเจ้าของแล้ว เฮ็ดช่องยูทูบ
น้ำแม็กก็มีเหมือนกัน
อันนี้ช่องในติ๊กต็อกของแม่ มีตัวกันครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวเล่นเป็นปืนเลยเนี่ย แหลกจังวะ เน็ตใครอยู่นะ
แต่ว่าไอ้อัดคลิป ดูคลิปของตัวเอง ตอนที่เรียนเสร็จ
เอาเล่น วี เอส เอส ดีกว่า วี เอส ต้องแต่งอะไร ไปเรียบร้อยยัง นอนรอครับจัง โอ้ย วันนี้ก็ขอกราบลา